สวัสดีค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เก็บเห็ดหูหนูสดๆแบบนี้ ดอกสวยดอกโตสีสวยด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เจอเห็ดหูหนูจะเจอแต่เห็ดหูหนูแห้งๆติดขอน เพราะช่วงเดือนที่ไปเจอหูหนูนั้นเป็นเดือนที่เห็ดเริ่มแห้งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วว่าอยากเก็บเห็ดหูหนูสดๆ ต้องไปเก็บในช่วงเดือนไหน หูหนูที่มาเจอเกิดอยู่บนตอไม้ที่ยืนต้นตายอยู่4ต้นเยอะมาก เยอะตั้งแต่โคนต้นจนกระทั่งถึงปลายยอดเลยค่ะ ดอกสวย ดึงยากมาก จะเก็บไปฝากพี่คนไทยที่เดินป่าด้วยกัน พี่เขาชอบกินและพี่เขาก็เอาไปฝากคนไทยที่ชอบทำกับข้าวไปวัดด้วยค่ะ ดอกเล็กๆ เล็กเท่าหูหนู แต่ดอกขนาดเนี้ยที่กำลังดึงอยู่เนี้ย เท่าหูหมูเลยค่ะ น่าจะเรียกว่าเห็ดหูหมู เคยเจอเห็ดตระกูลเดียวกับหูหนู แต่เป็นสีดำ ไปเจออยู่ที่ใต้ขอนไม้เยอะมาก ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ใหญ่เท่าฝ่ามือก็มี ใหญ่กว่าฝ่ามือก็มี ลักษณะคล้ายๆกับปีกค้างคาว จึงเรียกว่าเห็ดปีกค้างคาว แต่นั่นเป็นเห็ดสีดำ แต่นี้เป็นหูหนูสีน้ำตาลค่ะ เคยสังเกตหูหนูจะขึ้นบนตอไม้หรือขอนไม้ที่แห้งแล้ว แล้วก็มีเปลือกไม้หุ้มอยู่ด้วยนะคะ จะไม่ขึ้นอยู่กับตอและก็ขอนไม้ที่เกลี้ยงๆ เดินหาไม้มาสอยที่อยู่สูงๆที่พอจะสอยได้ ก็เจอไม้ที่กำลังใช้อยู่นี่แหละค่ะ เสียดายที่ปลายไม้ไม่กว้าง สอยยากมากแล้วไม้หนักด้วย มือซ้ายถือโทรศัพท์ มือขวาถือไม้ แล้วเจ็บที่ต้นแขนค่ะ มีปัญหาที่ต้นแขน สอยยากมากเลย แหงนหน้ามองเห็ด แหงนหน้านานๆเกือบเป็นลม แต่ก็สอยลงมาได้หลายดอกเหมือนกันนะคะ เห็ดถ้าหากหล่นลงพื้นแล้วสีของดอกเห็ดจะคล้ายๆใบไม้ เก็บได้ไม่กี่ดอก สอยลงมาเยอะเลยค่ะ แต่พอเดินหาเห็ดตามพื้นได้มาประมาณกำมือเดียว ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชมไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ